ลองดูไหม
ลองดูก่อนว่ามันประมาณ
ตัวนี้
ตอนนี้เราก็มาถึงถนนคนเดินแล้วนะครับ เราจะเริ่มจากจุดหน้าอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ครับ ผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับ ของถนนคนเดินว่าจะมีอะไรขายบ้างอะไรที่น่าสนใจนะฮะ เริ่มจากตรงด้านข้างอนุสาวรีย์ก่อนนะครับ มาช่วงนี้ก็ดีนะครับ คนน้อยดี ไม่เหมือนช่วงสงกรานต์หรือปีใหม่นะฮะช่วงนั้นนี่คนจะเยอะมาก วันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะฮะ วันนี้ต้องขอถอนคำพูดตอนแรกนะครับที่บอกว่าสัปดาห์นี้คนไม่เยอะนะฮะ คนเยอะครับ อย่างนี้นี่ช่วงสงกรานต์นี่จะขนาดไหนเนี่ยตอนนั้นเนี่ย คือถ้าเราเพิ่งลงมาจากดอยอินทนนท์นะด้วยที่อุณหภูมิ 9 องศานะฮะแล้วมาเจอกับอุณหภูมิตอนนี้นี่ที่ ผมคิดว่าน่าจะ 30 32 ได้นะฮะ ต่างกันสิ้นเชิงนะครับ จะเห็นจากในคลิปตอนนี้นะฮะที่เหงื่อก็ท่วมแล้วฮะ เมื่อกี้เราไม่ได้เข้าไปชม ในวัดนะครับ ดูแต่จากภายนอกนะฮะก็ให้เห็นสภาพบรรยากาศก่อน
ตอนนี้ถ้าไข
เมื่อกี้ก็มีฝรั่งนะครับสนใจนะฮะ ด้วย system ที่เล็กนะฮะสามารถเข้ามาในพื้นที่ที่คนค่อนข้างจะเยอะแบบนี้ได้แบบง่ายๆนะฮะ อุปกรณ์ไม่ต้องเยอะไม่ต้องหนักครับ แต่เราสามารถได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจได้ขนาดนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะผมใช้ตัว Panasonic G7 นะครับ ร่วมกับ zhiyun Crane M นะฮะ นี่คือตัวอย่างนะครับ ถ้าเราจะดูว่าเวลาใช้จริงเนี่ยเป็นไง แต่จะมีปัญหานิดนึงตอนที่ เราใช้แล้วเนื่องจากอุปกรณ์จะมีน้ำหนัก ถึงจะบอกว่าน้ำหนักไม่เยอะ แต่ถ้าเราต้องถือเวลานานๆนะฮะ ก็อาจจะเป็นปัญหาได้ จริงๆมันมีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ถ้าเราเลือกตัว Smooth Q อันนั้นก็น่าสนใจนะครับว่าใช้กับตัวมือถือได้ แต่บางครั้งนะครับ ถ้าเราต้องการงานที่แบบคุณภาพ แล้วก็เลนส์ที่คุณภาพดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมครับ ที่เราจะใช้ตัว zhiyun แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่อาจจะเป็นปัญหาสำคัญหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราใช้งานนะฮะ อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมกันเนี่ย แล้วก็ จัดเต็มแบบนี้อาจจะเป็นที่สนใจของผู้คนนิดนึงนะฮะ แต่ละคนก็จะมอง ว่าเราถืออะไรนะ ตอนนี้นะครับ ถ้าถามถึงเรื่องคุณภาพของเสียงนะครับ ผมใช้ตัว rode micro นะฮะ ซึ่งก็เป็น shotgun ตัวที่ติดกับตัวหัวกล้องนะฮะ ข้อดีของตัว shotgun ก็มีนะครับ ก็คือรับเสียงทางตรง แต่บางครั้งเนี่ยมันคือปัญหาก็คือว่ามันรับเสียงที่ เราไม่ต้องการเข้ามาด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปนะครับ ผมน่าจะมีตัวรีวิว ตัวไมโครโฟนแบบใหม่นะที่เป็นอาจจะเป็นแบบใช้สายหรือ wireless นะฮะ ซึ่งน่าจะมาช่วยตรงนี้ได้ เพราะบางครั้งเนี่ยเราไปในพื้นที่แบบนี้นะบางครั้งเราจะมีติดเสียงเพลงหรืออะไรที่อาจจะ มีปัญหาด้านลิขสิทธิ์ได้นะ นี่ก็มี จุดนวดนะฮะก็เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติเหมือนกัน เวลาเดินเยอะๆนะฮะก็มานวดผ่อนคลายกันได้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านผัดไทยเจ้าอร่อยนะครับ ก่อนที่จะลากันคืนนี้ เอาผัดไทยธรรมดา2ห่อครับ
ใส่ไข่ก็ไม่ใส่
ไม่ใส่ครับ นี่นะที่ร้านนะครับ อันนี้ชื่อร้านอะไรนะครับคุณป้าครับ ไม่มีร้านนะ
เนี่ยมันจะเป็นเนี่ยผัดไทยเชิงสะพานนวรัตน์
เขาบอกผัดไทยสะพานนวรัตน์นะ อันนี้ขั้นตอนนะครับก็คือจะหยิบเส้นอันนี้คือผัดไว้แล้วบางส่วนใช่ไหมครับเส้นอันนี้ แล้วก็มาผัดต่อใส่เครื่องใส่อะไร เห็นนะครับนี่คือเคล็ดลับความอร่อยคือพอผัดกับด้วยถ่านเดี๋ยวนี้เขาใช้แก๊สใช้อะไรนะมันก็ไม่อร่อยแบบนี้เนาะ กลิ่นหอมด้วย
มัน ว่าอันนี้มันผัดมานานแล้วเนาะจะให้เรามาใช้แก๊สมันใช้ไม่ได้
แบบนี้แหละครับอร่อยครับ
มันเป็นแบบธรรมชาติ
ใช่ ฮะ เปิดตั้งแต่6 โมงนะครับ6 โมงถึง3 ทุ่ม นะครับธรรมดา ก็มาชิมกันได้ครับผัดไทยขึ้นชื่อของเชียงใหม่ ร้านนี้ครับ ขายทุกวันนะครับใช่ไหมครับ นี่เราก็ได้มาแล้วนะครับตัวผัดไทยนะครับเอากลับไปกินที่บ้าน2 ห่อครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านของฝากนะครับ ร้านนี้เป็นร้านขายส่งที่ผมอยากจะแนะนำนะเพราะทุกครั้งเนี่ยที่มาที่เชียงใหม่ผมจะซื้อจากร้านนี้กลับไปนะครับ นี่เขาส่งในตลาดนะครับหลายร้านเหมือนกัน ร้านชื่อร้านนะครับแคบหมูแม่แช่มครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันเลยว่าราคาเขาขายยังไงนะฮะ ร้านอยู่ในตลาดบุญรักษานะครับ อันนี้ก็เป็น แคบหมูฮะรายละเอียด แคบหมูแบบนี้ นี่ถุงละ100 บาทครับ นี่เป็นแคบฝอยทองนะฮะ100 บาท แล้วก็เป็นแบบไร้มันนะฮะ อันนี้น่าเป็นหมูกระจกนะหมูกระจก หมูกระจกฮะ100 บาท เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดนะฮะ ถุงเล็ก25 บาท
ใช่ไหมฮะรวม
เอาลงไปเลย
รวมไปก่อนก็ได้ขอถุง
ขอถุงแยกถุงแยก
แยกนะครับ
100 300 3 550ครับ
ทั้งหมด550นะฮะ
550
มาที่เดียวนะฮะได้หมดเลยที่นี่นะครับ
ขอบคุณครับ
มาดูของฝากผลไม้นะ อันนี้ลิ้นจี่ขายยังไง
โลละ120แล้วก็โลละ80
120นะฮะ
ค่ะ
อ๋อนี่ยังมีสตรอเบอรี่อยู่ด้วยสตรอเบอรี่ กล่องละ180นะฮะ อันนี้เราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับการซื้อของฝากนะครับ ก็คือที่ตลาดทุ่งเกวียนนะฮะ ตลาดทุ่งเกวียนอยู่ระหว่างทางนะครับ ที่เราจะกลับกรุงเทพนะฮะ ก่อนที่เข้าตัวเมืองลำปาง ก็น่าจะต้องผ่านที่นี่กันนะฮะ เดี๋ยวไปดูข้างในครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง นี่ก็มีร้านแคบหมูร้านน้ำพริกนะฮะ
ค่ะ
มีไส้อั่วนะครับ
ลองดูไหม
ลองดูก่อนว่ามันประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้น่าจะ โลกับขีดครึ่ง
แบบเผ็ดน้อยนะฮะ ขีดละ30
240
เอาล่ะผมก็ต้องขอลาเท่านี้ก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าผมจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจนะครับติดตามชมกันนะครับวันนี้คงต้องลาแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ